สวัสดีครับ วันนี้มีเคล็ดลับดีๆในการเลือกซื้ออโวคาโดให้ได้เนื้อกลิ่นและรสชาติที่ดีมาฝากครับ พอดีไปแอวบนดอยมาก็ได้มาอยู่ 6-7 ลูกนะครับ เป็นอโวคาโดจากสวนที่แก่จัดเต็มที่นะครับ ไม่ช้ำและสามารถทานเนื้อได้ทั้งหมดเลยนะครับ ข้อที่ 1 นี่ถ้าเลือกได้ก็คือให้เลือกซื้ออโวคาโดที่สุกจากสวนหรือว่าจากต้นเลยนะครับ คือถ้าสามารถซื้อได้จากชาวสวนโดยตรง ก็จะได้เนื้ออะโวคาโดที่เห็นประมาณนี้นะ ผมชอบอะโวคาโดที่มันแก่และสุกเต็มที่นะ สังเกตดูสีผิวเขาก็จะใกล้เคียงและลดหลั่นกันไปนะ ไม่ใช่ว่าดำด้านจนไม่เห็นความมันวาวของสีผิวอะโวคาโดเลยนะ ผิวของอะโวคาโดจะสดหรือไม่ก็เราสัมผัสได้ด้วยมือนะครับ แล้วก็อีกวิธีหนึ่งก็คือสังเกตได้จากควันของอะโวคาโดนะครับ คือถ้าสุกแล้วก็ควันเขาจะอวบสมบูรณ์นะ อันนี้ก็ประมาณ 4 วันเข้ามาแล้วนะฮะ ก็เวลาสุกเต็มที่เราแค่ใช้มือดันควันเขานะ เบาๆก็สามารถหลุดออกมาได้อย่างที่เห็นนะ แล้วก็มองเห็นสีผิวของอะโวคาโดด้านในที่เขียวและสวยงามนะฮะ เดี๋ยวลองใช้มีดผ่าดูนะ ก็ฟังเสียงไก่เป็น sound effect ไปด้วยนะ ที่นี่เขาเลี้ยงไก่กันนะ น้องที่เขามาเช่าบ้านอยู่นะ ในของอะโวคาโดก็จะออกสีประมาณนี้นะ คือสังเกตดูไม่มีรอยช้ำเลยนะ ส่วนเม็ดนี่หลายท่านก็เอามาปลูกนะ ผมก็ปลูกไว้เป็นต้นใหญ่แล้วนะ อายุ 10 ปีก็ยังไม่ออกลูกนะ คิดว่าปีหน้านี้น่าจะได้กินลูกนะครับ เพราะว่าเขาออกดอกไปครั้งสองครั้งแล้วนะ อันนี้ก็ให้ดูซีกที่อยู่ด้านล่างนะฮะ ตรงจุดสีน้ำตาลหรือดำนั้นก็เหมือนกับเม็ดอะไรนะ เขาแข็งๆ เหมือนกับเปลือกของเขานะ ก็เป็นธรรมดาของอะโวคาโดนะ ก็จะได้สีและเนื้อประมาณนี้นะ กลิ่นก็จะออกมาเป็นกลิ่นที่หอมนะ อันนี้เวลาเราเลือกซื้อเราสามารถที่จะได้กลิ่นเขาเลยนะ อาจจะดมดูได้นะครับ ถ้าเจ้าของเขาไม่ว่านะ เวลาใช้ช้อนตักก็จะหลุดออกจากเปลือกเขาโดยง่ายนะ คือเป็นชิ้นเป็นอันแล้วก็ไม่แข็งด้านนะครับ ไอ้ส่วนครีมที่ติดกับเปลือกของอะโวคาโด อันนี้ผมว่ารสชาติดีแล้วก็กลิ่นหอมมากนะครับ ส่วนมาก เวลาขูด ออกมาอย่างนี้ก็เข้าปากเลยนะครับ <laughs> เพราะว่ามันมันแล้วก็อร่อยดีนะ แล้วก็เหมือนไอศครีมอย่างดีนะ อันนี้ผมก็หนึ่งลูกนี้ก็ทานก่อนไปรับลูกกลับจากโรงเรียนนะ ถ้ารู้สึกว่ามันจืดไปนิดนึงก็ ราดด้วยน้ำผึ้งแท้นะ คือเป็นน้ำผึ้งป่าที่ รับมาไว้ได้ 3-4 ปีแล้วนะ ก็ยังใช้ได้อยู่นะอโวคาโดเป็นผลไม้ที่มีประโยชน์และคุณค่าทางอาหารสูงมากนะครับ เหมาะสำหรับผู้สูงอายุนะ คือผมอายุ 61 ปีแล้วนะ ก็ทานแล้วดีต่อระบบลำไส้นะ ก็ทำให้ขับถ่ายได้ง่ายนะ ก็เดี๋ยวจะทำอีกลูกหนึ่งไปให้ลูกกินในรถนะ คือวันนี้ ก็ ทานอะโวคาโดแล้วก็นม1กล่อง แล้วก็ผลไม้อีกนิดหน่อยนะก็ดูแล้วน่าทานไหมอ่ะครีมตรงนี้นะ ใส่น้ำผึ้ง ครั้ง 2-3 ปีแล้วนะ ขวดนี้นะยังใช้ได้อยู่นะ ค่อยๆราดลงไปนะ ก็ผู้สูงอายุหรือว่าคนแก่อย่างผมก็ไม่ทานหวานทานมันแล้วนะครับ ถ้าอดใจที่จะอยากทานหวานไม่ได้ก็ ใช้น้ำผึ้งนี่แหละครับก็พยายามให้เป็นน้ำผึ้งป่านะครับ แล้วก็ เก็บไว้ได้หลายปีนะครับ ถ้าเป็นน้ำผึ้งเดือน5นะครับ คือ สามารถที่จะเก็บไว้ได้โดยที่อย่าให้มดเข้านะครับ ถ้ามดไม่เข้ามันก็เก็บไว้ได้หลายปีอย่างนี้นะครับ ทำไมคนเละอย่างเงี้ยเนาะ ไม่น่ากินละ ตักเป็นชิ้นอย่างดีใส่น้ำผึ้งนะ พอมาถึงสับเละไม่สวยเลยนะ
อร่อยครับหวานหวานมันๆครับ
ไม่รู้